งั้นผมขึ้นคำถามแบบต่อไปนะครับ เป็นคำถาม fill in the blank นะครับคำถามแบบเติมคำนะฮะ เช่นเดียวกันครับ คลิกที่ปุ่มสีเขียวนะครับ คลิกที่ปุ่ม fill in the blank นะครับ กด fill in the blank นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะฮะ ก็จะมี question titles นะครับ แล้วก็มี part ที่เป็น question นะครับ โอเค question title นะครับ หน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน้าที่ของมันก็คือเป็น คำอธิบายสั้นๆนะครับ ที่จะบอกว่าคำถามนี้คืออะไรนะครับ เพื่อจะช่วยตอนที่เราเลือกคำถามนะครับ ไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ปุ๊บมันจะเอา 40 ตัวอักษรแรกจากคำถามมาใส่ นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นเหมือนกัน ทั้งในการสร้างข้อสอบในการสร้างคำถาม ด้วยตัวเองในระบบกับการนำคำถามเข้าจาก Word นะฮะ โอเค ใช้ชื่ออาจารย์ปรีดากรเหมือนเดิม 2ครับผม ซึ่งอันนี้ไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะฮะ ยกเว้นเสร็จแต่ว่าตอนที่เรา add ข้อสอบก็คือ add ตามอาจารย์ผู้สอนเป็นหลักก็อันนี้ก็จะช่วยได้นะฮะ ถัดมาจะเป็นช่องคำถามนะครับ question เหมือนเดิมครับ เราพิมพ์คำถามไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำถามเติมคำถูกไหมครับ เราก็จะสามารถ เว้นช่องให้เขาเติมได้นะครับ อย่างข้อนี้ก็คือผมจะถามว่าประเทศไทยมีจุดจุดจุดจังหวัด นะครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดจุดจุดเนี่ยครับเราจะต้อง กำหนดลงไปว่าจะให้เป็นช่องแบบไหน นะครับ ช่องที่จะให้เขาเติมมี 3 แบบ นะฮะ แบบแรกก็คือ text นะครับ ซึ่งถ้าช่องที่เป็น text ก็คือ นิสิตจะต้องพิมพ์คำตอบ ลงไปเอง นะฮะเขาต้องพิมพ์ตัวเลขลงไปว่าเป็น 76 75นะฮะเดี๋ยวผมลองใส่แบบนี้ลงไปก่อนนะครับ เมื่อคลิกตรงปุ่ม text ปุ๊บ มันจะมีเลข1เป็นช่องสี่เหลี่ยมตามด้วยกากบาท อันนี้คือช่องที่จะให้เขาเติมนะครับ แล้วผมก็ปิดด้วยคำว่าจังหวัด ครับผม เมื่อคลิกอ๋อเดี๋ยวผมเอาออกก่อน ตอนที่ยังไม่คลิกจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ พอคลิกตรง text เพื่อให้มัน add เข้าไปนะครับ มันจะมี answer ขึ้นก็คือคำตอบนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยครับมันจะลิงก์กัน เราสามารถใส่ คำตอบที่ถูกต้องลงไปได้นะครับ ประเทศไทยมีจุดจุดจุดจังหวัด77 จังหวัด ก็คือช่องที่ 1 เฉลยของมันคือ 77 นะครับ ถ้าสมมติว่าช่องนี้มีคำตอบได้มากกว่า 1 นะครับ เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับ จะมีปุ่มข้างๆนะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ add alternative answer นะครับ เมื่อคลิกปุ๊บ เราสามารถ add ลงไปได้อีก 78 ก็ได้ นะครับ มี 3คำตอบก็ได้ 79 ก็ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเรา add เกินไปเรากดเครื่องหมายถังขยะลบได้ นะฮะ โอเค อันนี้คือแบบแรกที่เป็นแบบ text นะครับ นิสิตจะต้องพิมพ์ตัวเลขลงไปเองนะฮะ ลองกด action preview นะครับ อันนี้คือหน้าตาที่นิสิตจะเห็นนะครับ ประเทศไทยมีเลขหนึ่งเลขหนึ่งคือช่องที่1นะฮะ จังหวัด แล้วนิสิตจะ มีช่องให้เติมตัวเลขลงไปได้นะฮะ กลับไปที่ edit เมื่อกี้ผมกด cancel แล้วมันไปเลยนะฮะ อันนี้คือแบบแรกนะครับ ถ้าไม่เป็นช่องให้เติม เราสามารถใส่ drop down ได้นะครับ ซึ่ง drop down เนี่ยครับ มันจะมีปุ่มลูกศร เมื่อกดปุ๊บ จากปุ่มลูกศรมันจะมี list ของคำตอบมาให้เลือกนะฮะ มันเหมือนข้อสอบ choice เหมือนกันนะฮะ เราสามารถเติมได้ว่าจะมีอะไรให้เลือกบ้าง มี 78 มี อ๋อ เริ่มที่ 76 ก็ได้ฮะ 76 77 78 79 ซึ่งถ้าเป็น drop down ฮะเราต้องกำหนด ข้อที่ถูกเอาไว้ด้วยนะครับ ในกรณีคือจะมีเครื่องหมายถูกเหมือนกัน เมื่อเราคลิกปุ๊บ คำตอบ 77 ก็คือเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ นิสิตต้องคลิกลูกศรแล้วก็เลือกมาที่ 77 นิสิตจะได้คะแนนนะฮะ ลองกด preview ดูน่าจะ แต่นี้มันไม่ตรงกับอันที่นิสิตเห็นนะฮะ นิสิตจะมีปุ่มให้คลิกอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บจะเลือกอันใดอันหนึ่งได้นะฮะ โอเค แบบสุดท้ายนะครับ จะเป็น range อันนี้จะเป็น จะช่วยได้มากในกรณีที่ให้นิสิตคำนวณนะครับ อันนี้คือกำหนดลงไปเหมือนกันจะเป็นช่องที่1นะครับ นิสิตจะสามารถเราจะสามารถกำหนดได้ว่าค่าที่น้อยที่สุดเป็นเท่าไหร่ นะครับ ค่าที่มากที่สุดเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้านิสิตตอบอยู่ในช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ 76 จนถึง 78 นิสิตจะได้คะแนน นะฮะ อันนี้จะช่วยได้มากเวลาที่เป็นข้อสอบคำนวณนะครับ อย่างคำนวณจำนวนมิลลิกรัม นะฮะเราสามารถกำหนดได้ว่าคำตอบที่ถูกให้ตั้งแต่ 76 มิลลิกรัม จนถึง 77 มิลลิกรัม ก็คือทศนิยมก็คือได้หมด เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวที่หลังว่า นิสิตปัด 3 ตำแหน่ง ปัด 4 ตำแหน่ง ปัด 5 ตำแหน่ง แล้วเราต้องมานั่งเช็คทุกอันว่า เอ้ย อันนี้ถูก อันนั้นถูกนะครับ เราสามารถใส่เป็นช่วงให้นิสิตได้เลย นะครับ ครับผม ซึ่ง เติมคำเนี่ยครับ เราสามารถเติมได้มากกว่า 1 ช่องนะครับ ผมเติมเข้าไปอีกช่องหนึ่งก็ได้นะฮะ ตู้ม นะฮะ อันนี้คือประเทศไทยมีจังหวัดสุดท้ายก็คือ บึงกาฬถูกไหมฮะ อันนี้คือข้อนี้จะมีช่องให้เติมอยู่2ช่อง นะครับ โอเค คราวนี้พอมี2ช่องปุ๊บจะมีปุ่มเจ้าปัญหาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก็คือ apply partial credit นะครับ ตรงนี้มีความหมายเหมือนกันฮะ ก็คือ ถ้าเราไม่ติ๊ก ถ้าเราไม่ติ๊ก นิสิตต้องตอบถูกทั้ง2ช่องถึงจะได้คะแนนจากข้อนี้ไป นะครับแต่ถ้าเราติ๊ก นิสิตจะได้คะแนน อย่างข้อนี้มีช่องให้เติม2ช่องนะครับเติมถูกช่องเดียวก็ได้ครึ่งคะแนน เติมถูก2ช่องก็ได้1คะแนน นะครับ ไปแต่นี้สัมพันธ์กับคะแนนที่เราจะไปกำหนดในข้อสอบด้วยนะฮะ ข้อสอบข้อนี้อาจจะกำหนดเป็น2คะแนนก็ได้นะครับ แต่นี้จะไม่ค่อยอันนี้จะตรงไปตรงมาจะไม่เหมือนกับ multiple choice ตะกี้นะครับ อันนี้คือเครื่องมือที่ให้ใช้นะครับสุดท้ายเป็น category เหมือนกันนะครับข้างล่างจะเหมือนกันหมด นะครับในทุกแบบนะฮะ สุดท้าย เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด save นะครับ เช่นเดียวกันนะครับในช่อง question ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น กล้องถ่ายรูปเป็นตารางเป็นสมการคณิตศาสตร์เราสามารถแทรกเข้าสิ่งเหล่านี้เข้าไปในคำถามได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ในคำตอบ จะต้องเป็นตัวหนังสือหรือเป็นตัวเลขเท่านั้น นะฮะ เพราะว่ามันเทียบตารางไม่ได้ไม่งั้นมันจะตรวจให้เราไม่ได้นะฮะ เราสามารถสร้างตารางและให้นิสิตเติมลงไปในตารางก็ได้ นะฮะ เราสามารถทำตารางแล้วก็ให้นิสิตเติมลงไปในตารางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีโจทย์เป็นตารางใหญ่ๆแล้วก็มี ส่วนบางส่วนของตารางเพื่อให้นิสิตเติมเข้าไปนะครับเราก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าสมการคณิตศาสตร์จะทำได้แบบนี้หรือเปล่านะฮะ แต่เข้าใจว่าทำไม่ได้ไม่เคยลองเหมือนกัน นะครับ คือถ้าเกิดเราเขียนสมการทางคณิตศาสตร์แล้วก็มีช่องหนึ่งให้เขาเติม นะฮะ โอเคครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมเซฟนะครับ อันนี้ก็จบส่วนข้อสอบเติมคำนะครับ